สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่ในช่วงสองของรายการทีม update ครับ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่า ผู้หญิงใส่หรือไม่ใส่นะครับ นี่เป็นเอ่อคำที่เป็นหญิงเขียนขึ้นมานะครับอ้าวออกมันหายไปแล้วครับ มันเขียนว่าใส่ทำไมนะครับ
ใส่ทำไม
คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคำพูดนี้ว่าใส่หรือไม่ใส่นะฮะ
จะใส่หรือไม่ใส่นะครับ อ่าอันนี้คือชมหน้าของคนที่ไม่ใส่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องกางเกงในนะครับ ว่าเหตุใดกันผู้หญิงถึงไม่ใส่นะฮะดรละครับทำไม
คุณนะครับ
ทำไมผู้หญิงถึงไม่ใส่กางเกงในครับ
ไม่รู้เขาอยากวิววิวเว้ย
ก็อยากวิววิวนะ
เขาอยากวิววิวนะครับ นี่คือคำตอบที่เราหามาได้
อ่าเราไปหาดรอีกศาสตราจารย์อีกคนหนึ่งนะครับ
ดรอิสรานะฮะ
อิสระครับ
อิสราครับ เดี๋ยวนะ
ทำไม
ทำไมผู้ชายถึงใส่กางเกงในนะครับ
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยว เออ มันจะห้อยครับทุกคน เข้าใจไหมครับ
มันจะห้อยนะครับ เคยเห็นปากเป็นหญิงไหมฮะปากเป็นหญิงนะครับ
มันมันจะเสียมันจะเสียรูปทรงนะครับ
อันนี้ผมจะตอบแทนผู้หญิงให้ครับ ที่ผู้หญิงเขาไม่ใส่มันจะวิววิวให้ครับ มันก็จะเย็นเย็นๆคือพวกพวกที่ใส่มันจะไม่มีอะไรมันตอนกลางคืนครับ แต่พวกที่ไม่ใส่อะมันเตรียมพร้อมที่จะมันครับ
ขอบคุณดรเกนะฮะดรศาสตราจารย์ อิสราสวัยใจสรีนะครับ
เฮ้ยตบมือครับตบมือเย้
ตอนลองใส่นี่ปะนาฬิกา